สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ หรือ MrJodoi วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ Cyber Security นะครับ โดยเฉพาะในปี 2023 เนี่ย เราจะต้องมารู้อะไรเกี่ยวกับ Cyber Security บ้างนะครับ พอพูดถึง Cyber Security เนี่ย ส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องของ Data Breach นะครับ Data Breach ก็คืออะไรครับData ของเราข้อมูลของเราเนี่ยหลุดออกไปนะครับรั่วไหลออกไปแล้วก็มีคนเอาไปละเมิดสิทธิเรานะครับ ตรงนี้เราจะป้องกันยังไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ PDPA ด้วยนะครับ Data Breach นะครับ อันหนึ่งที่ต้องสนใจว่าเราจะป้องกันข้อมูลกันยังไง ต้องศึกษา PDPA นะครับ ต้องมีความรู้เรื่องของ Cyber Security ต้องเรียนวิชาเกี่ยวกับ Security หรือเปล่านะครับ อันแรกคือ Data Breach นะครับ อันที่สอง Ransomware Ransomware คืออะไรครับ Ransomware เขาก็ตีว่าเป็นไวรัสก็ได้ ไวรัสประเภทหนึ่ง ไวรัสประเภทที่เข้ารหัสข้อมูลเรา encrypt ข้อมูลเรานะครับ ต้องมีการเรียกค่าไถ่จ่ายเป็นบิตคอยน์นะครับนั่นคือ ransomware ก็คือไวรัสเข้ารหัสนะครับ encrypt อย่างเช่น ransomware นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็น WannaCry ใช่ไหมครับ อันที่สามMFA Multi Factor Authent ต้องมีนะครับ การป้องกัน Data Breach นะครับ การป้องกัน ransomware พวกนี้รวมถึงข้อมูลทั้งหลายของเราเนี่ยต้องมีการใช้ Multi Factor Authent Multi Factor Authent เช่น เราต้องมีการล็อกอินด้วย User Password ต้องมี OTP One Time Password ต้องมีมือถือนะครับ มีบัตรเครดิต มีบัตรประชาชนนะครับ ทุกครั้งที่จะล็อกอินเข้าระบบนะครับ ต้องมี two factor authent หรือ three factor authent ต้องมีล็อกอินสองขั้นสองอย่างขั้นต่ำนะครับ ซึ่งระบบการล็อกอินแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็จะล็อกอิน Facebook ล็อกอินอะไรที่สำคัญนะอย่างเช่น e-banking นะครับ ทุกครั้งจะล็อกอินนะครับ หรือแม้แต่ใครที่ชอบนะครับ ไปกดเงินโดยไม่ใช้บัตรเห็นไหมเขาต้องมีว่ามีมือถือกดด้วยนะครับ นั่นคือ multi factor authent อันต่อไปที่ต้องเรียนรู้คือเรื่องของ IoT IoT นะครับ Internet of Things ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็น IoT หมดแล้ว IoT หมายถึงว่ามี IP address อยู่ในตัวมันทุกอย่างออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพราะ IoT เนี่ยมีโอกาสโดนขโมยข้อมูลโดนแฮ็กได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องมีพวกนี้ที่ผมบอกอะต้องมีพวกการ set security มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างหนึ่งคือ AI AI เนี่ยนะครับ บางคนจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนี้มันใกล้ตัวมากเลยอย่างเนี่ยใช้ AI ประมวลผล AI ทำงานทำแทนคนได้แล้ว ก็ต้องมี security มาเกี่ยวข้อง อันสุดท้ายคือ Quantum Computer Quantum Computer เนี่ยมาแน่ควรจะศึกษานะครับ เพราะว่าเราสามารถขโมย password หรือ encrypt password ยากๆเนี่ยจะใช้ Quantum Computer แกะได้ง่ายๆ โอเคนะครับ วันนี้ก็แชร์ความรู้เรื่อง Cyber Security พอสมควร ก็อย่าลืมศึกษานะครับ ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ